สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน สวัสดีพี่ๆแล้วก็น้องๆหนูๆแล้วก็ลุง หน้าป้าอาลุงแม่นบ่เขาแบบนี้วะ ปู่ย่ายายทวดทั้งหลายครับผม เมื่อนี้ผม เขาไม่แล้วนะครับเพราะว่าผมนี่ของใจกับวันนี้อยู่ น้ำแดงนี่ ไม่นะครับ บอต้องการให้อยู่นะครับ ผมไม่ให้อยู่ครับผมไม่ให้กินไป อย่ามามั่วกับผมแถวนี้นะครับ เจ้าที่ที่นี่ก็คือ หลวงปู่เท่านั้นครับ สัมภเวสี หรือ ผีตายโหงตายห่า ที่จะมาอยู่ห้ามมิให้อยู่นะครับ โอเคนะครับ หรือพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างห้ามครับ คันถ้าพลังงานหรือสัมภเวสีในบางคลิปนี้อยู่กับห้ามไม่ให้เข้ามาอยู่นะครับ โอเคนะเพราะว่า ผมก็คือนี่ครับ มาแต่ป่าอ้อยเหรอเท่า
สวัสดีครับ มองครับ
สอบถามนะครับผมเห็นตัวจับตัวได้แล้วไปรีเถาแก่ป่าอ้อยครับ เพิ่งเจอตัวนี่ละ 3-4 มือผมว่ามันตกเมืองกันแล้ว แล้วขอมาเพื่อน ไปกินทั้งหมดแล้วไหน
ล้างให้คุณเลยเนาะ
อันนั้นล่างแล้วแต่ว่าแซ่กระทะไว้ซื้อ
พอ
ทักไปหากินทั้งหมดละ มื้อนี้ผมมีเมนูมานำนะครับ
นี่หนูแนะนำ
เมนูก็คือข้าวผัดกับ ข้าวขาหมูครับผมแล้วก็ มันครับเอามันมาพี่ๆเนี่ย
โอเค
มันมาชมไม่ต้องเอาขึ้นไปลงมัน นี่นะครับแล้วผมก็จะ เผามันไปพร้อมนะครับ
นี่เราไปนี่เนาะ
เอาไปนี้เดี๋ยวขึ้นไปยัง
กูเปียกก็ไม่นี่
เอาขึ้นไปพุ่นละไปปูข้างพุ่น อันนี้กินกันไป โอเคครับเดี๋ยวกินเขาแล้วก็จังกินผ้ากันลงมาเผามันนะครับ เผามัน โอเคครับป้าพี่ป้า ไปกินข้าวน้ำกันป้า
เออ ผมก็ว่าได้เนาะ
เริ่มใส่อารมณ์แล้วครับ
เก่งผมก็เลย
เห็นแต่ว่าดังไฟบ่ติด เตะหม้อถิ่มดิโอ้ คนเหนือคน จะได้ไปเห็นอารมณ์ แบบนั้นหัวหน้า
โน่บาปเลย
หิวเข่าเนาะ อึ๊บ
ปวดหัวหลัง
หิวเข่า เพื่อนผม
นี่ขอยันตาไล่
หิวเข่าจนตาไล่ ดังไฟสิอุ่นเนื้อกิน ดังไฟไม่ติดครับเตะหมอทิมครับ มีส่งครับ หมดไรวะ
ไฟเกียดก็หมด
หมดไรพูด นี่นะครับข้าวผัด ผมก็ได้ซื้อมาจากตลาดนะครับ เอาถั่วมาอีกยังมา เฮ็ดคือแต่ พ่อไปนั่น เอาเส้นนี้ได้บ่
เอ๊ะกินได้เลย
ไม่ได้นะผมบ่ได้ใส่ถั่วกินบ่แซ่บเลย มาเด้อ
เมื่อกี้เขาต้องมาเศร้านี่บอก
บ่มีคนห้ามเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ยัง
ตีน้อง
ขนมปูนครับ
ลาดเลยบ่
อะไร ใช่เนี่ย เอาตาเลียนซื้อเอาใส่นั่น
ใช่เนี่ย
นี่ครับ ไอ้เฮ้ยนี่ก็หยิบ
ขาหมูเยอรมัน
ขาหมูเยอรมันเอาเยอรมันกับเยอรมัน ว่าขาหมูไทยกับใครดีเนี่ย ยังไม่อีกยังไม่อีกผมไม่เห็นมึง พี่ๆครับ เจอตัวเลยด้วยครับ ปล้นตังเอาไปเสียแล้วมาแล้วโพแล้ว ก็บอกพี่ๆว่ามึงไปปลาอ้อยแล้ว บอกคนนี้ว่าไม่ได้ใส่ ยังไม่อีกพี่
น้องเขามันได้สามหัวดิ
เออกูซื้อมา3 ห่อมันไม่ได้3 ห่อหรอกซื้อมา3 ห่อเนี่ยไปอิ่ม
ครับ ครับ
มาเด้อมาเด้อ
สวยก็มีครับ จะมาจางนี่เหรอ
สวยมีพดมันมาใส่ซื้อครับ
นั่นแล้ว
ฮะมาได้ป่ะ จัดเรื่อง
เกต
โอ้ย
เงาเลย
เงาเงา เมื่อคืนมานี่เอ้ยเมื่อคืนก่อนมานี่ได้เรียน
มากไปเนี่ย
ไอ้โอไอ้โอ๊ตบักกล้อง
เป็นโรงเรียนเรียน อ๋อเดี๋ยวเรียน อยู่ตรงอะไรเนี่ย
เออเห็นบ่ เห็นบ่
เห็นเขาเบิ่ง
มาเลยครับพี่ๆ FC ทุกท่าน พี่ๆ FC ทั่วโลกครับ นี่ก็ต้มขาหมูบ่
อืมต้มขาหมู อยากเพิ่งเอาครับ
กินข้าวชมบรรยากาศ location บ้านต้นไม้ มีลืมบอกไฟมานำ เบิดไหม อันพุทธเคิง
บ่ไหวแล้ว
ฮะ
ยิ้ม
เนี่ย บางส่วนก็ยังหิวก็หิวแห้ง
กินยังเนี่ย
เออพี่เวียงนั่นกินทั่วแล้วนะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์ค่อยตักเตือนแนวใดที่ว่าผม ไทยลงไปกับ มันบ่สมควรกับ ผมก็ขอโทษได้นะครับ ความแก้ไขครับ อาจารย์โอนลงเหมือนเมาเรา มีพี่คนหนึ่งมาคอมเมนต์บอกว่า คนเมา ไม่ต้องเอาไอ้หำไทยกินกันเลย อาจจะพอดี
ไม่ได้คนเมา
เบิ้ลเมาคือเรา นั่งอยู่หน้ากล้องได้เรา หน้ากล้อง
ลิ้นรั่วผมเนี่ย แม่เมา
เอา บ่รู้แล้ว พี่ก่อนเมา มื้อเช้าตื่นขึ้นกินข้าวปิ้งหมูมื้อเช้า
อิ่มไหมดิ
ปิ้งหมู ก็ปิ้งแหนม
อืม
มื้อคืนมึงอยู่ไหน
นั่น
ฮะ
นั่น
วันนี้คือเทศตัวลึกลับเลยวะ รีไพ่อยู่เนาะ ช่วงรีไพ่ก็เลยต้องลึกลับ เอาเพื่อน
เดี๋ยว
กินเอา เต็มที่ครับใช้งานเต็มที่ ตั้งไฟแบง
นั่งไม่บอก
เฮ้ยไปเอาหนึ่งวะ
ไม่ยัง
เรือไฟมาไหม
ไปผมไปกัน ไปเอาคนกันเลย
เห็นแต่เพิ่นเฮ็ด ก็เลยเฮ็ดคือเพิ่น
กินได้วันนี้
อันนี้ครับเส้นมะกาเบา เพิ่นยืนมาแบบนี้มาปุ๊บแบบนี้ อิ่มฮอดมื้ออื่น
โอ้เบิ้ลอีกแล้ววะ
ฮะ
เบิ้ลเลยวะ
เรื่องอาหารเนาะอิ่มฮอดมื้ออื่นครับ เสียงผู้ใด
บ่มี
มื้อนี้ผมบ่ได้พบของดีมาครับวันนี้ พี่ครับหลังจากกินข้าวเสร็จก็ เพื่อนเดียบกำลัง เผามันนะครับเผามัน เดี๋ยวผมพาสัมผัส ว่า บางสี่หามือวันไปอยู่ไสมานี่ครับ พี่ครับเดี๋ยวพาสัมผัสคนดังครับ ว่าเขามาจะใส่วันไม่ได้ออกคลิปน้ำ3-4 คลิป ฮะ
นอนอยู่ห้องครับ
อยู่ห้องไปหาเขาเห็นมา ฮะ
ส่งเสียงดังบ่ได้ครับยายบ่บอกสิ
นี่นะครับมัน เผามัน บ่รู้ ยายบ่บอกเราบ่เห็น ว่ามันตกเมืองกาญแล้ว
นาง
เดี๋ยว บ่มีคนอยู่แต่คนเนาะหาไปหาเมื่อใดก็บ่เห็นได้เที่ยแมว
เงียบวิจีรีเลย
เออ ว่ามันคุ้มนั่นเป็นคุ้มที่หมู่บ้านห้างไปเลยนะ เดี๋ยวเตรียมตัวครับแป๊บนึงพี่ๆคุยกับเอฟถ่าเอฟ
เอาเดี๋ยวภาพเผามันครับ
เพิ่นบ่เห็นออกคลิปเพิ่นก็คิดฮอดอยู่เด้เห็นมากะได
เจ๊กสูงขึ้นไปยังไงบุ
มู่จักติ
พี่อ่อนๆนี่เนาะ
แม่น เนี่ยสิเราก็ไป เอาเราปีมเด้อ คลิปนี้
เป็นสุขไงวะพี่น้อง
พอดีอะ บ่ได้ ออกคลิปหลายมื้อคลิปนี้เฮาไปบูเด้อ หลังจากกินมันเสร็จ กินมันเราเพิ่มพลังเนี่ยพลังขึ้นนะหลาย
กำลังขึ้นไป
วิวขึ้นนะ
ไปใส่รองเท้าก่อนเลยวัน
ได้ เตรียมตัวครับพี่ <coughs> เดี๋ยวมื้อนี้ ต้อนรับเพื่อนเอฟ ที่ เพิ่งเห็นตัว พาไปบูแบบหนักๆเลยมื้อนี้ ฮะ อะไรเพื่อน
ถ้าเขาเสียได้บ่พอกันเนี่ย
ฮะ ยังก่อน
ถ้าเขาเสียได้บ่
ฮะ ยังเก็บ
บ่เหมือนเนาะ
เว้ยมึงกูจงไว้เนาะมึงเป็นบ้าจี
เนี่ยเสียงของเก่า กระดาษยังเขียว
พร้อมครับ เดี๋ยวพอดีกันถ้ามันสุกก็ ผมก็สิได้ออกจาก ป่านะครับ แล้วก็จะพาเอฟ โคตรเทพไปบูนะครับผม รอติดตามชมคลิป ต่อไปได้เลยครับ รับรองว่าอลังการงานสร้าง เหมือนกับไองานช้างสุรินทร์ครับผม ใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการ
ผมเบิ่งไว้เด้อ
พอดีบ่ได้เอาหมอแบตมานะครับพี่ๆมืดจักหน่อยนะครับ
สุกไปนี่ ใกล้สุกแล้ว ได้ไหมครับผม
ไอ้ยัง สุกง่ายทั้งบ่ ใช่ก็บ่ได้มากครับ
สุกแล้วปัน จะไปเที่ยวปีแล้ว
ขออภัยครับ อย่าไปเด้ ค่ำแล้วนะครับพี่ๆนี่ ความมืดเกิด ได้ปกคลุม ผืนป่าแล้วนะครับ พี่ๆครับ ไว้เจอบอมโคเทคลิปหน้านะครับพี่ๆ พอดีไฟฉายผมกับบริมานะครับ เดี๋ยวผมย่างออกจากป่าหาหมองแกงกัน แล้วก็ แล้วบอเอาเชือกมาเนี่ย ค่อย มาอีหยัง3-4 ตัวครับ พี่ๆเห็นบ่ ไว้เจอบอมโคเทคลิปหน้าครับ ว่าบอมโคเทสิพาเพื่อนเอฟไป ลุยอยู่ไสครับ ต้อนรับให้โหดๆเลยครับเพราะว่าบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ถ่ายน้ำลายคลิปหรอกครับ โอเคครับพี่ๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับที่กดติดตาม บ๊ายบาย